ตอนตอน อาตมา ยังเรียนหนังสืออยู่ มี มีคำพูด ของ ศิลปินคนหนึ่ง ที่ต่อมาคนก็กล่าวถึงบ่อย เขาบอกว่าในอนาคต คนจะดังหมายถึงว่ามีชื่อเสียง แค่ห้านาที ทุกวันนี้ กลายเป็นสำนวน ฝรั่ง เวลาคนเริ่มมีชื่อมีเสียง เขาจะบอกว่า เออนี่เขากำลังจะได้ห้านาทีของเขา คำคำพูด เรื่อง คำพูดคนนี้ก็ก็หมายถึงว่าในโลกปัจจุบัน ซึ่ง โลกมันเปลี่ยนแปลง เร็วมาก แล้วก็มีการแข่งขันที่จะเป็นผู้มีชื่อมีเสียง มาก แล้วก็จะเป็น แล้วคนก็ เอาความมีชื่อเสียงเป็นเป้าหมายชีวิตทีเดียว ก็เลยธรรมดาว่าเมื่อมีคนต้องการ ดังเยอะ แต่ละคนก็คงจะดังไม่นาน ก็เป็น เอ่อเป็นความความเสื่อม ของสังคม อย่างหนึ่ง อย่างที่อังกฤษไม่ ไม่นานมานี้สองสามปี ก็ถามเด็ก ระดับนี้ฮะมหนึ่งมสองว่า จบแล้วอยากจะเป็นอะไร มากกว่าครึ่งหนึ่งบอกว่าอยากจะมีชื่อเสียง อันนี้คือเป้าหมายชีวิต คือไม่ไม่ใช่ว่าต้องการจะเป็นหมอจะเป็นทนายความจะเป็นนั่นจะเป็นนี่ต้องการจะมีชื่อเสียง ตอนนั้นตอนหลังนี้คำว่า celebrity ก็เป็นคำที่เรารู้จักกันดี แล้วมีคนนิยามคำว่า celebrity แปลว่า ผู้มีชื่อเสียงเพราะมีชื่อเสียง คือไม่ใช่ว่ามีชื่อเสียงเพราะเก่งหรือมีความสามารถ แต่เพราะปรากฏอยู่ในข่าวในทีวีในนั้นบ่อยๆจึงเป็นที่รู้จักกับคนไม่ใช่ที่รู้จักเพราะเก่งก็เป็นที่รู้จักเพราะได้ยินชื่อบ่อยๆเรื่องชื่อเสียงแทนที่จะเป็น ตัวเอ่อเป็นผลผลพลอยได้ ของความสำเร็จในชีวิตกลายเป็นเป้าหมายอยู่ในตัวมันเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องความความเสื่อม ทีนี้ ลองลองดูนะ ถ้าแม้แต่ผู้ใหญ่จะถามว่า เมื่อสิบปีที่แล้ว คณะรัฐมนตรีมีใครบ้าง พวกเราก็คงไม่มีทาง รู้เลยใช่ไหมแค่สิบปีหรือห้าปีก็ยังไม่จำไม่ค่อยได้ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในอดีตก็ถ้าไม่ได้ท่องเป็นเอ่อเป็นการบ้านก็คงจำไม่ได้ นักร้องเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วที่ดังๆแหละตอนนี้แทบจะจำไม่ได้ ฉะนั้นคนที่เขาโอ้คนที่อยู่ในโลกการเมืองเขาอยากเป็นมากใช่ไหมอยากเป็นรัฐมนตรีหรือว่าอยากจะเป็นผู้มีผู้มีชื่อมีเสียงในสังคม แต่พอห้านาทีเขาผ่านไปแล้ว ไม่มีใครจำเขาได้อย่างมากเขา เขาเดิน ตามถนนอาจจะมีใครบอกโอ้คนนั้นนะใครนะคลับคลายคลับคลา รู้สึกจะเคย จะเคยเป็นอะไรก็ไม่รู้เคยเป็นนักแสดงเคยเป็นดาราเคยเป็นอะไรสักอย่างจำไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนั้น ก็ก็ถ้าเรามองแล้วมันมันน่าเศร้าไหม <laughs> ว่าโอ้คนใฝ่ฝันโอ้จะต้องเอาให้ได้กลายเป็นว่าไม่กี่เดือนไม่กี่ปีก็กลายเป็นว่าคนบางคนอาจจะจำได้ว่าเคยเป็นอะไรสักอย่าง เคยมีสงสัยจะเคยเห็นหน้านะจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร งั้นบางคนก็ยอมจะเสียสละ ศีลธรรมของตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่จะได้ เป็นคนมีชื่อเสียง จนกระทั่งตัวเองเคารพตัวเองไม่ได้เพราะว่าทำอะไรที่ น่าละอายทำอะไรที่น่าเกลียด ในขณะที่กำลังอยากจะมีชื่อมีเสียงก็ไม่คิดอะไร ก็ขอให้ได้มีชื่อเสียงอย่างเดียวก็พอ แต่พอก็ได้แล้วหนึ่งก็ได้ไม่นาน แล้วเมื่อพลัดพรากจากสิ่งที่เราเคยได้นี่จะทุกข์มาก เนี่ยเป็นเป็น เป็นความจริงอีกข้อหนึ่ง คนที่เคยมีอะไรสักอย่างแล้วก็ พลัดพรากจากสิ่งนั้นจะทุกข์กว่าคนที่ไม่เคยมี อย่าง อย่างเช่นที่อเมริกา ก็คนผิวดำที่อเมริกาก็ถูกกดขี่เป็นทาส มา หลายสิบปีเป็นร้อยปี ต่อมาก็หลังจากสงครามกลางเมืองของอเมริกาก็ถูกปล่อยแต่ว่าเป็น ถึงแม้ว่าไม่ใช่ทาสก็เป็นทาสทางเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ของคนผิวดำในอเมริกานี่แย่มากโดยเฉพาะปากใต้ของอเมริกาก็ไม่ต่างกันมากกับตอนเป็นทาสบางคนก็ยัง รู้สึกจะแย่กว่าตอนเป็นทาสด้วยซ้ำไป ทีนี้ความเป็นอยู่ของคนผิวดำก็ค่อยๆดีขึ้นหลังจากสงครามโลกที่สองซึ่งคนผิวดำก็มีบทบาทในกองทัพมากแล้วก็มี ในผู้ผู้หญิงก็ทำงานอุตสาหกรรม นั้นก็ ก็ชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงไป แต่แต่ปรากฏว่าความรุนแรง มากที่สุดที่มีการเผารถเผาบ้าน ฆ่ากันอะไรก็เกิดขึ้น เมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วหลังจากชีวิตเขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่มันถึงจุดหนึ่งที่ดีขึ้นแล้วแล้วเศรษฐกิจมีปัญหาแล้วก็มันก็ถอย การที่มันถอยจากที่เขาได้ที่เขารู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆถอยลงมาน้อยหนึ่งหนึ่งเก้า ยังดีกว่าอดีตซะเยอะ แต่เขาไม่ได้เปรียบเทียบกับอดีต ว่าดีขึ้นกว่าสิบปีที่แล้วแต่เขาจะดูแต่ว่า ไม่ดีเท่าเมื่อปีที่แล้วในแค่นี้ก็ทนไม่ได้ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่า คนเรานี่ ทำใจกับความพลัดพรากได้ได้ยาก แต่บางสิ่งบางอย่างมันได้แล้วหนึ่งมันก็ไม่ดีเหมือนที่คิด แต่ถึงจะ ถึงจะดีบ้าง เมื่อสิ่งนั้นผ่านไปแล้วก็จะทุกข์มาก <coughs> ที่เราถ้าเราดู ในอดีตนะ ใครเป็นคนที่มีชื่อเสียงแบบอมตะแบบว่ายังยังลงหนังสืออยู่ยังเป็นที่ รู้จัก คุณคุณบากคน ส่วนมากมันจะมีสองประเภทคือ ประเภทที่ว่าดีมากๆกับชั่วมากๆใช่ไหม คนที่คนที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนี้จะเป็นที่รู้จักของคนที่สนใจในเรื่องนั้น ใช่ไหมถ้าเป็น ถ้าเป็นศิลปินถ้าเราสนใจเรื่องศิลปะเราอาจจะรู้จักศิลปินเก่งๆในอดีตจำนวน มากหน่อย แต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่กี่คน แล้วในในในวงการอื่นก็เหมือนกัน แต่ แต่คนที่จะมีชื่อเสียงเรียกว่าที่ว่าอมตะจริงๆแล้วก็เรียกว่าดีสุดกับชั่วสุด นั้นเรามามีชื่อเสียงแล้วแบบ ยืนยันก็จะเอายังไงแต่มาดีสุดดีกว่าชั่วสุด แล้วแม้แต่คนที่ ไม่มีชื่อยังเหลืออยู่แต่ที่มีกล่าวถึงก็มักจะเป็นเพราะว่าเขามีความดีอะไรสักอย่างที่มันน่าประทับใจฟังแล้วไม่ลืม อย่างจะมีเรื่องหนึ่งอาตมาไม่แน่ใจว่าเคยเล่าเล่าให้สู่กันฟังเรื่องในสงคราม เมื่อ ศตวรรษที่สิบเจ็ดของยุโรปที่ว่ามี มีสงครามยาวมากเขาเรียกว่าสงครามร้อยปี ซึ่งมันก็มีหลายประเทศที่ ที่รบกัน ตั้งแต่ประเทศทางสวีเดนนอร์เวย์ ตลอดจนถึงแถวแถวใต้ของยุโรป ที่ในระหว่างการรบกันช่วงหนึ่ง มีการ รบกันระหว่างทหารของรู้สึกจะสวีเดนกับเดนมาร์ก แล้วก็หลังจาก รบกันแล้วปรากฏว่ามีทหารสวีเดน บาดเจ็บบ้างแต่ก็ไม่ ไม่สาหัส แล้วก็กำลังจะเดินออกจากสนามรบ ไปเจอทหารฝ่ายศัตรู ฝ่ายเดนมาร์ก ที่เจ็บมากแล้วก็เวลาคนบาดเจ็บที่จะกระหายกระหายน้ำมากจะทรมาน เขาต้องการน้ำ เขาเราน้ำน้ำอยากอยากทานน้ำอย่างเนี้ย <coughs> นี่ทหารสวีเดนเขาก็มีก็มีน้ำอยู่ก็มีกระติกน้ำ ซึ่งเขาก็กระหายน้ำเหมือนกันแต่เห็นคนนี้ถึงแม้ว่าเป็นศัตรูสงสารเขาสงสารมาก ก็เลย นั่งลง จะให้เขากินน้ำจากกระติกน้ำของตัวเอง พอทหารเดนมาร์กที่บาด ที่เจ็บสาหัสเนี่ยว่า คนที่นั่งข้างๆเป็นศัตรู โดยสัญชาตญาณของนักรบ ก็เอา เอาดาบจะพยายามฆ่าทั้งๆที่คนนี้มาช่วย <coughs> แต่ทหาร สวีเดนก็หลบได้ แล้วก็จับ ดาบทิ้ง แล้วก็บอกว่านี่ เราก็คิดว่าจะช่วยนะไม่ได้มามามาฆ่าจะให้จะให้กินน้ำ ยังจะไปทำอย่างนี้กับเราอืม นี่ไม่ไหวเลยจะลงโทษ จะลงโทษยังไงก็พอทราบอย่างนี้ คนเดนมาร์กที่นอนบาดเจ็บที่กลัวสุดๆหรือว่าจะถูกฆ่าเสียแล้ว ทหารสวีเดนก็บอกว่านี่จะลงโทษคือเดิมเนี่ย เราจะให้กินกินน้ำในกระติกนี้ทั้งหมด แต่เพื่อเป็นการลงโทษเนี่ย จะให้แค่ครึ่งเดียวจะแบ่งกันคนละครึ่ง นี่ก็คือการลงโทษ <laughs> ของเขาคือแทนที่จะให้น้ำของตัวเองทั้งหมดจะให้แค่ครึ่งเดียวจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งไปกินเอง อันนี้เป็นสิ่งที่ทหารเดนมาร์กนั้นประทับใจมากก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าทหารสวีเดนนั้นคนเป็นเป็นคนที่ไหนชื่ออะไร แต่ว่าไปที่ไหนหลังๆเขาเขารอดชีวิตไปได้ เขาก็ต้องเล่าสู่การฟังนี่คือความดีของ ทหารนายทหารสวีเดนคนนั้น ซึ่งทุกคนได้ฟังแล้วก็คือเพราะเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ไม่คาดคิดว่าจะมีแม้แต่ในชีวิตธรรมดาคนที่ใจดีอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงในสนามรบ ทหารสวีเดนนั้นก็ต้องมีเพื่อนเสียชีวิตจำนวนมากแน่นอน แล้วก็ต้องตัวเองก็บาดเจ็บเหมือนกัน แต่ว่าไม่คิดที่จะ ที่จะทรมานและที่จะฆ่าและยังคิดในทางตรงข้ามที่จะให้ที่จะช่วย แล้วเราก็มีอาตมาว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในระยะยาวก็จะทำให้ความรู้สึกรังเกียจเกลียดชังกันระหว่างคนเดนมาร์กและคนสวีเดนลดน้อยลงได้ นั้นในทาง พระพุทธศาสนาของเราก็สอนว่า เวรไม่เคยระงับโดยเวร เวรระงับโดยการไม่จองเวร นี่ก็นี่ก็เป็นกฎตายตัวของธรรมชาติไม่ใช่ คำสอนของพระพุทธศาสนาแต่พระพุทธศาสนาไม่ใช่ปรัชญาแต่เป็นการเอาความจริงของธรรมชาติมาเปิดเผย มาให้ให้เราคิด นี่การที่เราไม่จองเวรกัน เดี๋ยวเราก็มีข้อสังเกตหลายข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็คือ ชาวพุทธจำนวนมากก็จะ